สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผม พี่ฟิล์มก็ได้มาแล้วนะครับ คุณแม่ไปรับมาเมื่อวานนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ก็ไปรับมาก็ค่ำแล้วนะครับ ผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้รับชมนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายนะครับ ผมตอนเช้านะครับ เพิ่งทำงานเสร็จนะครับ วันนี้ คุณพ่อก็ไปแห่งานนะครับ สุพรรษา น่ารักมากนะครับ เจอพี่ฟิล์มแล้วคิดถึงใหญ่เลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห สุพรรษานะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาอากาศดีมากครับผมไม่ร้อนสักนิดเลยนะครับ ลมกำลังเย็นนะครับ
ลงไปไหน
อากาศกำลังดีนะครับผม น่ารักมากนะครับ สองพี่น้องนะครับ
หนาวหนาว
<laughs> หนาว อากาศกำลังดีเลย เย็นสบายนะครับผม ทำงานได้สนุกครับผม โอ้ <laughs> มาเดินมา ไปเล่นแถวโรงงานกระดาษหน่อยดีกว่า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปเรียนหลายวันแล้วนะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนนะครับ คุณครูติดโควิดนะครับผม ผมก็ได้หยุดยาวเลยนะครับ แต่ว่าวันจันทร์นี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะครับ โอ้สุพรรษา คุณแม่ก็มานะครับ ถุงเพชรก็มาอีกวันนี้ โอ้โห มาครบแก๊งเลยนะครับผม หมาของเราก็มีแค่นี้ครับเอ้ยยังฮีโร่อีกตัวหนึ่งเนาะ ซีลินก็มาแพนด้าก็มา โอ้โห มาหมดเลย อยู่ที่บ้านก็ สนุกดีนะครับผม ส่วนคุณพ่อก็ไปแห่งานนะครับ ผมก็ดูช้างอยู่ที่บ้านนะครับ เพชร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 ไหนดูถุงเพชรหน่อยสิ ถุงเพชรนี่จะไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากจะอยู่แต่บ้านนะครับ แพนด้านี้ นี่ครับผม มาถึงโรงงานกระดาษแล้วนะครับ โอ้มาถึงโรงงานกระดาษแล้ว น่ารักมากครับ เดี๋ยวเราไปหาลูกช้างกันดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปหานานแล้วนะครับ ไปหาลูกช้างป้าฟิล์ม ไปหาน้องอะไร ชื่ออะไรนะฟิล์ม ไปหาน้องภูเงินดีกว่าป่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปหานานแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าแข็งแรงขนาดไหนนะครับฟิล์มเล่นสายไฟ
เอ้ยฮะ
โอ้โหที่โรงงานกระดาษก็บรรยากาศดีมากครับ กินข้าวเสร็จสงสัยน่าจะได้เอายักษ์น้อยเดินออกเดินหน่อยครับวันนี้บรรยากาศดีครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่โรงงานกระดาษนะครับ สวยมากนะครับผม นี่ครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมน้องภูเงินนะครับผม ว่าแข็งแรงขนาดไหนแล้วครับผม ก็ออกมาได้ นานพอสมควรแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่นานมากนะครับ บรรยากาศที่โรงงานกระดาษนี่สวยมากครับผม เป็นดินแดงนะครับแถวนี้ ก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านก็ติดโควิดไปหลายหลังอยู่นะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อุ้ยมาแล้ว โอ้โหไม่มีไม้กันสั่นนี่ถ่ายยากมากเลยครับผม เพราะว่าคุณพ่อไปแห่นะครับคุณพ่อก็เอาไปนะครับ เพราะว่ามีแค่อันเดียวนะครับสา ก็เลยใช้มือถ่ายนะครับผมวันนี้ ไปเดินไปถ่ายยากนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาหาภูเงินหน่อย ไหนภูเงินอยู่ไหน โอ้ยอยากขึ้นรถหรือเปล่าครับผม สาวน่ารักมากครับ เดี๋ยวเรามาหาน้องภูเงินกันหน่อยครับวันนี้
เอ้ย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 
อุ้ยกำลังกินนมแม่นะครับผม กำลังดึงผ้าเข้ามาเล่น นี่นะ โอ้ ทักทายด้วยย่านะครับผม ภูเงินมานี่แล้ว ภูเงินมานี่ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยภูเงิน น้องภูเงินน่ารักมากครับผม พวงเงินมานี่แล้วพวงเงิน <laughs> ยังไม่กล้าออกมาเท่าไหร่นะครับยังกลัวแม่ครับผมนี่มาตั้งหลายครั้งแล้วนะครับผมแต่ยังไม่เคยจับพวงเงินเลยนะครับ ถ้ามาต้องมาแบบไม่มีช้างนะครับผมถึงจะจับได้นะครับ มีช้างมาด้วยเขาจะไม่กล้ามาครับผม โอ้พวงเงินกำลังกินนมแม่นะครับ น่ารักมากครับ คุณแม่ก็มาถึงทักทายเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นโรงช้างใหม่นะครับที่ ได้สร้างนะครับผม นี่ครับ โอ้โห นี่จะเป็นโรงช้างนะครับผม ที่กำลังสร้างนะครับ เพื่อที่จะ ได้มาให้น้องน้ำฝนได้อยู่นะครับ พวงเงินนี่แล้ว นี่มานี่มานี่ <laughs> ยังไม่กล้าโอ้ย <laughs> โอ้โห คุณแม่ เอ้ย <laughs> โอ้โหคุณแม่นี่โยนแม่นกว่ายักษ์น้อยอีกนะครับผม พวงเงิน พวงเงินกำลังกินนมนะครับ <laughs> น่ารักมากครับ แข็งแรงดีนะครับผมพวงเงิน นี่มานี่มานี่นี่มานี่หันมาแล้วหันมาแล้ว มานี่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 พวงเงินพวงเงิน เฮ้ย <laughs> พอไม่มีสุพรรษานี่กล้าหันมาเลยนะครับ แต่ตอนมีสุพรรษาไม่กล้ามานะครับ เพราะว่ากลัวนะครับผม เป็นช้างที่เพิ่งคลอดนะครับ คลอดใหม่นะครับ โอ้โหตอนช่วงนี้นี่กำลังน่ารักเลยนะครับผม พวงเงิน <laughs> กำลังกินนมแม่นะครับผมช่วงเช้านะครับ สุพรรษาก็ป่วนนะครับผม ถูนู่นถูนี่นะครับเฮ้ยสา เตรียมเรียกไป เรียกไปฟิล์มเรียกไป เฮ้ยถูหลักเขา เออวะเออวะ สาเอ้าเอ้าเอ้าฟิล์มไปแล้วเฮ้ยวิ่งไปแล้วครับโอ้โห เฮ้ยสายไฟสายไฟ เฟรม เฮ้ย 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 สุพรรษานี่จับทุกอย่างนะครับ จะไปถูอีก <laughs> อยากถูอีกครับ อยากถูอีก เอ้า พี่ฟิล์มไปแล้ว เอ้า ฟิล์มไปแล้ว เอ้า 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 พี่ฟิล์มไปแล้ว อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้รับชมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แอ๊กเร็ว เสียง เสียง <laughs> บ๊ายบาย